Random Clip ค่ะ ในวันที่คุณคืนอิสรภาพให้กับเขาแล้ว เอ่อ ถ้าเกิดว่าเราดูจากตรงนี้นะ มันจะเป็น อ่า มันเป็นพลังงานตรงนี้นะ มันจะเป็นพลังงานที่เป็นตัวเลข สิบเก้า พอดีเลยนะคะ เอ่อ ต้องบอกว่า สิบเก้า เนี่ยอาจจะหมายถึงเป็นช่วงเวลา timing ที่คุณน่ะตัดจบกันไปแล้วก็ได้นะ มันเป็นหลัก สิบเก้า สิบเก้า วัน สิบเก้า เดือน สิบเก้า อาทิตย์ อะไรอย่างเงี้ยนะ ต้องประมาณนี้ขึ้นไปอะค่ะ อืม เป็นพลังงานเลข สิบเก้า นะ หลังจากที่คุณคืนอิสรภาพให้กับเขาไปแล้วเนี่ย ตามจำนวน timing ที่แม่หมอบอกอะ เขาคนนั้นน่ะรู้สึกยังไง ตัวคุณตอนเนี้ยคุณปลดปล่อยแล้วเห็นไหมคุณเป็นนักบวชไพ่สัจธรรมขึ้นนั่นหมายความว่าคุณจะไม่ยุ่งเกี่ยวกับใคร ไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย ถ้าเกิดเอ่อไม่ว่าหญิงไม่ว่าชาย ถ้าคุณเป็นหญิงก็หมายถึงชาย ถ้าคุณเป็นชายก็หมายก็หมายถึงหญิง หรือกรณีเพศเดียวกันก็ได้นะคะ ประมาณนี้ถามว่าคุณให้อิสระเขาแล้วเขาเป็นยังไงทำไมหน้าไพ่มันบอกว่า ตัวเขายังหนักแน่นอยู่กับคุณน่ะ เพราะมันขึ้นไพ่พระแม่ธรณีอะค่ะ แล้วขึ้นไพ่พระแม่ลักษมีอีก มันก็คงต้องอ่านตามหน้าไพ่อะ คุณปล่อยเขาอะ แต่คือทำไมเขายังหนักแน่นอยู่กับคุณ แล้วเหมือนกับว่าเขายังมีพลังงานที่มันเป็นความรักคุณอยู่อะไรอย่างเงี้ย ไม่รู้นะ ตามหน้าไพ่เป็นอย่างนี้ แต่การแสดงออกเป็นยังไงไม่รู้ แต่หน้าไพ่มันว่าอย่างนี้นะคะ ถ้าตรงกับใครก็น้อมรับกลับไปแล้วกันนะคะ ขอบคุณค่ะ